มีน้ำใจเสียสละตัวบาทเปิดสีขาวใส่เสียแน่ไหน อ่อนกันแก้วยกตัวยกตีนเขาดังไหน
อ๋อครับ ครับในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพระคุณอย่างยิ่งนะครับเนาะ เป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอรับรักนะครับในวันนี้นะครับที่ผู้รัก แท่นค่ะอ๋อครับก็แค่นี้เลยครับอ๋อครับ พ่อแม่พี่น้องของเราเจอกันจับเตี้ยนเลยครับเนาะจับเตี้ยนเลยครับอ่า เจ้าหน้าเขาครับมาช่วยเปิดปกโคกความยิ่งเลยครับเนาะ ที่เขาเรียกว่าเป็นวิหารนะครับเนาะวิหารนะครับเนาะถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าจองเข่งตังนะครับเพราะฉะนั้นเลยว่าทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อจะต้อนรับพระเจ้านะครับที่ไปปวดคำที่พระมันดานะครับที่สวลึงนะครับลงมานะครับเป็นเวลาสามเดือนนะครับเพราะฉะนั้นได้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มาครับเพิ่งผูกซ่อมเพิ่งถึงนะครับย่ำแล้วเข้าบ้านเข้าจองนะครับเอามาถวายเป็น กุศลนะครับมหากุศลก่อนเอามาถวายพระเจ้าก่อนนะครับก่อนจะเอาเข้าบ้านเข้าจองนะครับก่อนจะเอาเข้าไปกินนะครับก็เลยว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าคนสมัยโบราณของเรานะครับ ข้าวใหม่น้ำใหม่นะครับเพิ่งผูกซ่อมเพิ่งถึงในวันนี้นะครับก็เลยว่ารีบออกมาตานก่อนนะครับเพื่อเป็นมหากุศลนะครับในครั้งนี้เลยเลยสืบทอดกันมานะครับอ่าเป็นเก้าลังเรือมนะครับสืบทอดกันมาหลายๆชั่วอายุคนนะครับ พวกเรานะครับรุ่นเด็กๆอาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ทิ้งประเพณีนะครับจำเป็นนะครับเพราะว่าอันรุ่นหลายๆท่านนะครับที่ผ่านมานะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับทุกท่านนะครับที่ทำมาก็เลยสืบทอดกันมาเรื่อยๆอาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับคุณผู้ชมนะครับทุกท่านที่ชมอยู่ทางบ้านก็ดีนะครับก็ขอขอบคุณในประเพณีครั้งนี้ที่มีหลายๆท่านนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นพระป่าสามัคคีเพื่อจะ บูรณะซ่อมแซมนะครับเพราะว่าวัดของเราวัดป่าปีหรือว่าวัดพระเจ้าอมลิ้นที่ต้าศาลาหมู่สี่ตำบลศพเมฆาอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ได้ผุพังนะครับ ผุพังลงมานะครับเวลาฝนตกนะครับก็ไม่มีที่อยู่นะครับก็เป็นกั้นน้ำนะครับเตรียมไม่หมดเพราะฉะนั้นเลยมาคิดค้นกันขึ้นมาหลายๆท่านหลายคนนะครับเลยมาเปลี่ยนพระป่าสามัคคีแล้วเลยถวายงานออกพรรษาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ขอขอบคุณพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
สาธุ สาธุสาธุ
อาหายาเตียงสินไหล พอเย็นพอเปลี่ยนพึ่งเพียงกันเตรียมอันบอกน้ำไทยออกคาในฮะเนาะในวันเหมือนในเขาคาก็อ่อนกันนะครับก็หลุดติดต่างยาวในอ่าพี่พี่น้องๆเขาคาในอ่อนกันที่เขามาเลยคาเขาถึงจะเลยลาดต่อในคาเขาถึงจะเลยต้งในตักแอนสันเนี่ยเนาะ อ่าที่ในกลุ่มหนุ่มกำลังเตรียมทนเสียพ่อแม่พี่น้องครับ กูก็กูเจ้าในอ่อนกันมาหรือเฮือหรือใส่เสียแรงใน หนังเฮือก็ตีไรเป็นต่างหน้าสามีเขาคาตั้งเสียในก้อยต้อง